สบายด
สบายดีี สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องแฝดบอมยูเด้อ มื้อนี้เนาะอากาศก็หนาวหนาวเนาะเบิ่งแต่เฮานุ่งเสื้อนี่ก็โอ้ยลมพัดจ่อยๆอยู่เนาะทุกคน
แม่นอยู่ที่เวียงจันทน์ตอนนี้หนาวแฮงเนาะพี่น้องบ่มีแดดเลยเนาะอยากรู้ว่าอยู่แต่ละท้องถิ่นอยู่แต่ละประเทศหนาวบ่พากันรักษาสุขภาพเด้อ
ฮักคิดฮัก
ฮักชีวิตอย่าคิดอาบน้ำ
ฮัก ฮักชีวิตอย่าคิดอาบน้ำอันนี้คือน้องบอมฝากมาไว้เตือนทุกคนเด้อ
<laughs> ฝากให้น้องอยู่เนาะ
หนึ่งในนั้น <laughs> หนึ่งในนั้นก็คือน้องบอมว่าติ
โอ้ยหาแต่อาบน้ำเนาะหนาวแฮงเนาะบ่ฮู้ว่าแต่ละท้องถิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะขนาดอยู่ที่เวียงจันทน์นี่ปกติจะบ่หนาวเนาะ
แม่น
ฝั่งคนที่เคยอาศัยหมู่เพื่อนเคยลมกันเนาะหมู่เพื่อนอยู่เวียงจันทน์นี่ถามว่าหนาวบ่แต่ละปีก็ธรรมดาเนาะแต่ว่าปีนี้หนาวเพิ่นว่า
ปีนี้หันหนาวไวปีนี้นะ
แม่น
ปกตินี่คือสิบ่หนาวเพิ่นว่าธรรมดาแต่ปีนี้คือหนาวไวแฮง น้องบอมน้องอยู่ก็โอ้โห เตรียมเสื้อแขนยาวมาแล้ว
ไม่ได้บ่ได้เตรียมเสื้อแขนยาวมาเนาะพี่น้อง
<laughs> อันนี้ก็
<laughs> เป็นเสื้ออ้าย <laughs>
เสื้ออ้าย <laughs> เพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นบ่นุ่งอยู่เป่าเฮาก็คนมานุ่งซะ
มื้อนี้เนาะน้องบอมก็สิพาทุกคนมาอ่านข่าวข่าวหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสดังเนาะเป็นกระแสฮือฮา ดังในโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อมี รัฐบาลไทยเนาะได้ประกาศว่าจะปรับค่าแรงงานของประเทศไทยขึ้น เมื่อก่อนถ้าแม่น200 300 บาทต่อวันเนาะต่อคนต่อมื้อตอนนี้สิปรับขึ้นเป็น600 บาทต่อวันต่อมื้อเนาะต่อคนอีกพี่น้อง
ตอนนี้ก็600 บาทอยู่ประเทศลาวก็300,000 กีบแล้ว
แม่น
คนลาวทุกคนก็คือเริ่มแห่กันข้ามประเทศเพื่อไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะเพราะว่าค่าแรงงานลาวอยู่ตอนนี้ก็คือทุกคนได้เห็นเนาะสินค้าแล้วก็เงินก็อ่อนค่าเด้ตอนนี้คือกำลังฮือฮาหนักเลยเนาะเพราะว่าจะได้ข้ามไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะตอนนี้คือบอกเลยหลายคนก็เริ่มไปแล้วเนาะหลายคนก็เริ่มเฮ็ดพาสปอร์ตกำลังไปเนาะ
แม่น
มีกระแสดราม่าความคิดเห็นมาหลายแฮงเนาะตอนนี้เนาะคือเป็น ความคิดเห็นหลายๆคนเลยกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่ได้เกิดขึ้นเนาะเฮาก็เลยว่าสิพาทุกคนไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยว่าสิเป็นจังไดเนาะเรื่องราวนี้เนาะ
แม่น
เมื่อได้มีพรรคการเมืองหนึ่งของไทย มีนโยบายเกี่ยวกับการจะปรับค่าแรงงานขั้นต่ำของไทย ให้ได้ 600 บาทต่อ 1 วัน จากค่าแรงงานขั้นต่ำปัจจุบันอยู่ที่
ตอนนี้คือคนกำลังเริ่ม
328 บาทถึง
ลุไปหลายเนาะ
ลุเลย
354 บาทต่อ 1 วัน ซึ่งอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดนะคะสำหรับค่าแรงงานในปัจจุบันเนี้ย หลังจากนั้นนะคะก็ทำให้มีทางเพจ Genia at Work ของลาวได้ออกมาโพสต์ในวันที่ 7 ธันวาคม
ป้า600 บาทก็หลายเลยเนาะ
2022 เอาไว้ดังนี้ค่ะ
หลายหลายหลายเกือบครึ่งเลย
ถ้าไทยปรับขึ้นค่าแรงงานวันละ 600 บาท ความวิบัติและหายนะจะเกิดขึ้นกับตลาดแรงงานของเราอย่างแน่นอน
แม่น
คุณคิดดูสิว่ามันจะเป็นยังไง แล้วทางเพจนะคะก็ยังได้มาคอมเมนต์เอาไว้อีกนะคะว่า เราจะได้เห็นภาวะสมองไหลเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
โอ้
ซึ่งความหมายของภาวะสมองไหลเนี่ยนะคะ ก็คือการที่แรงงานลาว คนที่มีทักษะในการทำงานสูง หรือคนที่มีมันสมองของประเทศ อพยพเพื่อย้ายไปทำงาน หรือไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศอื่น ที่มีรายได้สูงกว่า และสวัสดิการดีกว่าประเทศของตนเองนั่นเองนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ประเทศลาวนะคะ ตามรัฐบาลกำหนดมาก็คือ
ลมก็พัดจ่อยๆ
46,154 กีบต่อ 1 วัน ถ้าเป็นเงินบาทก็ราวๆ
โอ้
90 บาทต่อ 1 วัน 1 คนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำภายในต้นปีหน้า 2023 นะคะ จาก 46,154 กีบขึ้นมาเป็น 50,000 กีบนั่นเอง ถ้าเป็นเงินบาทก็ 100 บาทนั่นเองนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยค่าเงินบาทอยู่ที่ประเทศลาว 1 บาทเท่ากับ 500 นั่นเองนะคะ
500,000 กีบเลยเนาะ
ทีนี้เราก็มาฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันค่ะว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มความคิดเห็นของชาวลาวท่านแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ดีมากคนจะได้ไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเยอะๆ และก็ส่งเงินบาทไทยเข้ามาประเทศลาวมากๆ และคนในประเทศลาวเวลาสมัครงานก็ไม่มีใครเขาไปสมัครแล้วนะ มันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์การกดราคาขึ้น หรืออาจจะทำให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีก เพราะขาดเขินแรงงานในลาว ในความคิดของฉันนะคะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ยังไม่ทันขึ้นในเร็วๆนี้นะ มันเป็นการหาเสียง
อ๋อ
ถ้าเลือกตั้งชนะจะได้ขึ้นเป็น 600 บาทต่อวัน
โอ
ในอีก 4 ปีข้างหน้า
้
ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ตอนนี้เรื่องเกิดขึ้นแล้วค่ะแอดมิน ประกาศรับสมัครพนักงานไม่มีใครมาสมัครเลย ไม่มีใครเรียนหนังสือ เรียนจบมาก็ไม่มีงานทำ เขาพูดปากต่อปากกันว่า
แม่นความ
ข้ามไปทำงานที่ประเทศไทย ได้เงินเดือนดีกว่า จบปริญญาตรีอยู่ที่ลาว ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ถ้าค่าแรงงานสูงเพิ่มขึ้น ต้นทุนการผลิตทุกอย่างก็แพง ข้าวยากหมากแพง ตายหมดทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค นักลงทุนก็จะหนีไปประเทศอื่นที่มีค่าแรงถูกกว่า ความคิดเห็นต่อมาค่ะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวลาวท่านสุดท้าย ที่เราได้เอามาอ่านให้ทุกท่านฟังในวันนี้กันนะคะ ซึ่งเขาก็ได้บอกเอาไว้ว่า อันนี้คือเป้าหมายอยู่ในนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองหนึ่งของประเทศไทยเท่านั้น ซึ่งตั้งไว้ภายในปีพ.ศ.
570 ถ้าถึงวันนั้นจริงๆ สภาพเงินเฟ้อของเราจะอยู่จุดไหนยังไม่รู้เลย ถ้าอิงใส่แนวโน้มในปัจจุบัน และถ้าพรรคนี้ของประเทศไทยได้เป็นรัฐบาลจริงๆ และทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ประเทศลาวได้รับผลกระทบหนักแน่นอนเลย
ตอนนี้ก็คือได้เบิ่งจบไปแล้วแล้วเนาะคือบอกได้เลยว่าโอ้ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็คือโอ้ตกใจแฮงเลยเนาะเพราะว่าสินค้าตอนนี้ทางลาวเฮาก็อ่อนค่าแด่พัดแรงงานก็ข้ามไปทางประเทศไทยเกือบหลายแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
แม่น เพราะว่าที่ทุกคนรู้หั้นแหละเนาะเพราะว่าสินค้าแต่ละอย่างก็มาจากประเทศไทยหลายส่วนอยู่เนาะพี่น้อง
เห็น แล้วเราก็พาทุกคนมารับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะคืออันนี้ก็อีกอย่างหนึงเราก็ยังบ่แน่ใจเทื่อเนาะหรือว่าเป็นเรื่องราวแต่ก่อนบ่เพราะว่าตอนนี้คือเพิ่นว่ามันเป็นกระแสหนึ่งที่แบบรัฐบาลเพิ่นได้ปั้นออกมาเนาะว่าอยากให้มีการปั้นให้อันเขาฮ้องว่าเสียงเนาะแห่เสียง หาเสียง <laughs> แห่เสียงหาเสียง คือตอนนี้ก็ยังบ่ทันแน่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คือบอกเลยว่า โอ้ คือคนข้ามลุไปประเทศไทยหลายแฮงเพราะว่าตอนนี้ก็ยังข้ามไปหลายแฮงแล้วเนาะลุงบอมเนาะ
แม่น เป็นจั่งใดกันได้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ให้ความคิดเห็นกับน้องบอมน้องยูได้เด้อว่าเป็นเรื่องแท้หรือเรื่องจริงเนาะ
อยากรู้ว่าเป็นเรื่องแท้บ่เรื่องจริงเนาะเพราะว่าเป็นกระแสแฮงในตอนนี้เนาะเป็นกระแสหนักหน่วงเลยทาง
แม่น เป็นกระแสหนัก
Facebook ทางอีหยังหลายๆตามมาทางโลกออนไลน์เลยเนาะเพราะว่าเฮาก็
แม่น
กระแสตอนนี้ยังกระแสคือทุกคนได้รู้เลยเนาะโลกออนไลน์ก็มีเรื่องแท้แล้วก็เรื่องบ่แท้เนาะมีหลายอันที่มาสับสนเฮาก็อยากรู้เนาะทุกคนก็เลยว่าเอาคลิปนี้มาให้ทุกคนได้เบิ่งถ้าว่าเป็นเรื่องจริงก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อเนาะบางทีน้องบอมน้องยูก็เรียนจบแล้วก็สิได้ข้ามไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยนำเนาะ
แม่น เพราะว่าเงินกีบกับเงินบาทตอนนี้คือเงินบาท 1,000 บาทได้แลกคือเป็นเงินกีบได้ 500,000 กีบเนาะพี่น้องถือว่าหลายแฮงเนาะ
500,000กีบ
ในเมื่อก่อนแม่น 1,000 บาทแลกได้แต่ 300,000 กีบ
200,000
200,000 หา 300,000 กีบเนาะแต่ตอนนี้แลกได้ 500,000 กีบแล้วถือว่าเงินลาวนี่อ่อนค่าหลายเข้าทุกมื้อแล้วเนาะทุกพี่น้อง
โอเคเนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาพับชมพับฟังซ้ำนี้แหละเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็สิลาไปก่อนถ้าไผมักถ้าไผอยากให้เฮ็ดคลิปแบบใดเนาะก็สามารถคอมเมนต์แล้วส่งมาให้เฮาเบิ่งนำได้เด้อเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้สิลาไปก่อนเนาะเพราะว่าอากาศตอนนี้คือตอนแลงๆและเริ่มค่ำและอากาศก็หนาวเย็นจ่อยๆอยู่พัดลม
หนาวมาแต่มื้อเช้าพู้น
แม่นลมพัดแห้งหนาวเลยค่ำแล้วก็แห้งดึกก็ค่ำแล้วก็แห้งหนาวเข้าหนาวเข้าตอนนี้คือลมพัดวอยๆอยู่ก็อยากฝากทุกคนเนาะ
ยุงก็หลาย
ยุงก็หลายก็ฝากทุกคนเนาะรักษาสุขภาพนำเด้อเป็นห่วงเนาะบ่ได้เป็นหมอเนาะแต่ว่าเป็นห่วงเด้อ <laughs> เดี๋ยวลาไปก่อนเนาะ นุ่งเสื้อแขนยาวกันหนาๆเด้อคือน้องอยู่เลยเนาะ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย